ชาวบ้านปิดล้อมกุฏิเจ้าอาวาสหลังพบสีกาย่องหากลางดึกยันไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแค่นำเห็ดมาถวายไม่ขอสึกขอย้ายวัดแทนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุที่วัดดังแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีชาวบ้านจำนวนมากรวมตัวกันล้อมกุฏิเจ้าอาวาสเนื่องจากพบว่ามีหญิงสาววัยกลางคนย่องเข้าไปอยู่ภายในกุฏิยามวิกาลเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมามีพระลูกวัดตีกลองเสียงดังกลางดึกเพื่อแจ้งให้ชาวบ้านรับทราบว่ามีบุคคลภายนอกเข้ามาในกุฏิของเจ้าอาวาสทำให้ชาวบ้านแตกตื่นและทยอยเดินทางมาที่วัดทันทีต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ไลฟ์สดเหตุการณ์ปรากฏภาพของชาวบ้านจำนวนมากรวมตัวอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสพร้อมทั้งโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบสถานการณ์กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมรถตำรวจเปิดไฟไซเรนและเข้าไปเปิดกุฏิที่ถูกล็อกไว้จากด้านในเมื่อเปิดประตูพบหญิงวัยประมาณ สี่สิบ ปีอยู่ภายในกุฏิกับพระจริงและยังมีชายอีกคนซึ่งคาดว่าเป็นสามีของหญิงคนดังกล่าวมายืนสังเกตการอยู่บริเวณหน้ากุฏิด้วยทั้งนี้เจ้าอาวาสรูปดังกล่าวปฏิเสธที่จะลาสิกขาโดยระบุเพียงว่าสีกาคนดังกล่าวแค่นำเห็ดมาถวายและไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งใดๆทั้งสิ้นพร้อมยืนยันว่าจะขอย้ายออกจากวัดในวันถัดไปแทนอย่างไรก็ตามชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เชื่อในคำชี้แจงดังกล่าวและมีเสียงเรียกร้องให้เจ้าอาวาสรูปนี้ลาสิกขาทันทีโดยอ้างว่าพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นมานานกว่าสามปีแล้วและหากปล่อยให้ย้ายวัดอาจไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันในที่อื่นอีกและอยากให้ลาสิกขาอย่างเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ